วันนี้ผมจะมาสอน วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft 0.6.0 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเครื่องส่งขึ้นฟ้านะครับ มาดูของที่ต้องการกัน สิ่งแรกสิ่งที่คุณต้องทำคือ เอาบล็อกที่คุณต้องการคือ ผมอยากได้ bedrock นะเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน หรือไม่ก็ obsidian งั้นผมเป็น obsidian แล้วกัน แล้วก็รั้วครับรั้วอันนี้ครับ จะเอาไหนก็ได้อันเดียวนะครับ ผมเอานี้ละ TNT นี่ครับ dispenser นะครับ dispenser ไม่ใช่ dropper นะครับ dispenser ไม่ใช่ dropper นะครับ dispenser ผมเน้นไอทีเลย dispenser โอเค เสร็จแล้ว ปุ่มครับ ปุ่ม ตามด้วย redstone redstone โอเค แค่นี้ครับ เอาละครับ ผมให้คุณวาง เอ้ย obsidian ต้องใช้ ผมพูดผิด ลืมไป นั้นมันอันอื่น นี่ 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 ดูครับประตูมังกรครับ ไม่ใช่ มาตรงกลางครับ อุ้ย ลืมนับนะ ลืมน้ำ น้ำ เออ ไม่ใช่น้ำ น้ำนี่ครับ จุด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  อุ้ย ไปดิ เออ น้ำ น้ำ อุ้ย วางผิดครับ ขอโทษ ครับ เป็นชาวบ้านครับ ได้กันแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณวาง อุ้ย บล็อกอันนี้ก็ใช้ นี่ นี่ครับ ตึ๊ด วางปุ่ม แล้วแต่ด้านเดียว ด้านเดียวนะครับ ตึ๊ดตึ๊ด ด้านไหนด้านได้ก็ได้ครับ ด้านเดียว มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คุณต้องกดย่อนะครับ กันวาง อ่ะ วางไป หรือคุณจะให้รวดเร็วกดอันนี้ครับ จึ๊ช ครับ จากเมื่อกี้ที่ผมได้ใส่ TNT จนเสร็จแล้วครับ เราเลยข้ามตรงนี้เลย อ่ะ ตอนที่ผมใส่ TNT เลย อ่ะ แล้วคุณก็เดินไป ตึ๊ก ใส่ TNT นะครับ ให้ครบทุกอันที่ผมบอก อ่ะ พอกดตึ๊ด นะครับ จะมี TNT แล้วค่อยดู เดินดิ้นรถสุดท้าย โอ้โห ถูกไหมครับ ครับ เอาใหม่อีกรอบ สนุกดี ชอบเล่น อาจจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ ถ้าคุณทำดีๆ ครับ ให้มันตรงเป๊ะ นี่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจะลาไป ผมมีไฮไลท์เด็ดๆ มาให้ดู <laughs> ไม่รู้ก็จะรอด อ่ะ ไปนะครับ สวัสดีครับ